นี่นะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางครับผมกำลังไปหาที่ตั้งแคมป์กันนะครับ อันนี้ก็มีน้องโอมกับพ่อน้องโอมนะครับกำลังนำหน้าไปแล้ว ส่วนวันนี้วันนี้เรามีโซเฟอร์คนพิเศษครับผมน้าเบิร์ดครับ แต่ตอนนี้กล้องมืดนะครับถ้าถ่ายเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม อาจจะเห็นสักหน่อยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังหาทางเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปเจอที่หมายนะครับผม สวัสดีครับ มาพบกับผมน้าแน๊ป GanghohFishing นะครับสำหรับค่ำคืนนี้
รถไปได้ป่ะล่ะ
พวกเราก็ได้อออกหมายหาปลากันนะครับผม
ไม่ไงเขาไปไหนมั้ย
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไปไหนผมกันกะ
เขาไป อืมมีถนนเยอะ
ไปผมกะ
เอาละครับผมสำหรับวันนี้เราก็กำลังถึงหน้าหมายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ มันอาจจะมืดไปหน่อยนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยครับผม นี่นะครับพานเบ็ดของเราวันนี้
โอ้โหว่านะ
เตรียมพร้อมพานเบ็ดเรา
โอ้โห เกียร์ครับครับ
วันนี้
ตอนนี้ใช้ใช้เกียร์ใช้เดิน
หัวหน้าทีมเราจะจะไปรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยปะโถ เบิร์ดไหวเปล่า
งงเนี่ย หักแน่
คิงไปได้ก่อนเลย
มันมีล้าวอยู่เลย
ดูตัวคิงก็ถอนไม้นะฮะเที่ยวเตียวเลย
ไม่ใช่ข้อหาที่ที่มืดที่ไม่ใช่ว่า
เอาของไหม
สองอันเนาะ นี่เขาอย่าง
แย่งจะดีว่ะ
เป็นเขาไหมครับ แค่จะดีหรอ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้เรากำลังเจอ ปัญหาชุดใหญ่นะครับ
อุปสรรคนิดหน่อยนะครับ
ยากตั้งแต่เริ่มแล้วครับผม ลูกพี่เราคนเดียวครับ ตอนนี้ลูกพี่เราจะไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ฝากให้กำลังใจนะเบิร์ดที่ช่องน้าแน๊ป GanghohFishing ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเขาออกได้กันเขาออกได้ไปได้อยู่
นะครับกำลังลังเลอยู่ครับลูกพี่
นาเบิร์ดนาเบิร์ดนี่มีฉายา
<laughs> ลุงลังแต่ลูกพี่
นาเบิร์ดนาเบิร์ดนะ เดี๋ยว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  ยำยำลงว่ะ
ลำบากเป็นแต่เนาะ
เอาไว้นะเฟนี่กัน
อันนี้นะครับ ลูกพี่เรากำลังได้ทำการข้ามไปแล้วนะครับผม
ไปข้ามไปเลย ข้ามไป
นี่ถ้าไม่ได้คุณพ่อช่วยไว้นี่แย่นะครับเนี่ย
ไป เป็นคน
เอาละครับ เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งนู้นครับผม นี่ครับเราก็เลยทำการข้ามมาเรียบร้อย
อ่ะเดินนำหน้า
ครับผม
ถ่ายด้วย
สำหรับค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ พวกเราก็ จะมา ตั้งแคมป์กันเล็กๆ ตอนนี้เรากำลัง
ฟันตั้งบนหัวเนี่ย
เปิดทางใหม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับผม
ฟันหนึ่งคุณจะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บุกเบิกครับรุ่นบุกเบิกครับคืนนี้
เออเอาไปนี่ไง เอาละ ไปก็ได้แล้วลงลุ่มกูแล้ว
นะเบิร์ดครับ
ไป
คลิปนี้สู้ไหมครับผม
สู้ครับ
เราต้องไปถึงจุดหมายนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้
เนี่ยเนี่ยพอนะ เอาให้ ทำนี่ เอาเสื้อมือไปไหน สอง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 
อืมอืมเอาเอาเอา ลูกพี่ผมนี่ลำบากมากครับผมตอนนี้กำลังเดินขึ้นเขาไปครับ
ต้องหาเมียนำเดี๋ยวนี้ ต้องมีปอมีไหน อุ้ยดู ไปไป
ไหวป่ะไหวป่ะ เราต้องตกห้องน้ำนะ
เออมันข้ามสิมันเปี้ยเลยมันข้ามง่ายนี่ได้ปล่อยกับมันเข้าผมละ
ไกลยัง
ไปไปละ มึงใกล้ละกูนี่กะ
ถ้าสมมุติถ้าจ้างให้เบิร์ดไปซื้อเบียร์ตอนนี้เบิร์ดก็คงบอกไป
ผมผมก็ว่าระวังตกน้ำนะครับ น้ำมีสองข้างนะครับเนี่ย
นี่นะครับห้องน้ำข้างข้างๆนี่นะครับเนี่ย
เออ
จุดที่พวกผมมาตีเหยียบปลอมนะครับแล้วก็จะมีบ่อบ่อโซนนั้นนะครับมีบ่อเต็มเลย
ระวังน้ำด้วยอ่ะ เอ้ยอยากจะลุยไป ต้องพาลุย
มีอะไรให้ช่วยถือไหม
ไม่ ตัวเก่าก็ดึงหิ้วตัวเองไม่ไหวเลย
อะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้ำ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดที่พักของเราแล้วครับผม
เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยจริงๆเลยครับเนี่ย
นี่นะครับก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ คืนนี้เราจะมาหากันจุดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเราจะเจอปลาอะไรบ้างติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมน้าแน๊ป GanghohFishing นะครับผมวันนี้ค่ำคืนนี้เรามาอยู่กันในที่ ป่ามืดครับผม วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับความมืดครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงตั้ม action
ครับผมโอมเกงโฮนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา survival แบบ จะมาปักเบ็ดนะครับ เราไม่ได้เตรียมอาหารอะไรมานะครับ ถ้าไม่ได้ก็ อดครับคืนนี้ อันนี้คือยากันยุงนะครับ เดี๋ยว ต้องวางวางเพลิงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวอยู่ไม่ได้ ครับ
แก้วหน้าใหม่
วันนี้นะเบิร์ต เป็นไงบ้างครับวันนี้นะเบิร์ตได้ปลากี่ตัวครับเนี่ย
ยังไม่ได้สักตัวครับ
อ๋อตอนตอนนี้นะเบิร์ตกำลังหาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม กำลังจะลงครับ
นี่ครับน้องโอมครับ เดี๋ยวนะเบิร์ตกำลังจะลงห้องน้ำตรงนี้แล้วนะครับผมเนี่ย
พร้อมทั้งอาหารนะครับวันนี้มีกับข้าวมาด้วยครับ
นี่นะครับห้องน้ำตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวคืนนี้จะเซฟอย่างเนาะ
พวกเราจะอยู่กันครึ่งครึ่งค่อนคืนนะครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าเผ่าของเรานะครับผม
เผาแกงโฮะครับ
<laughs> เผ่าแกงโฮกครับผม
หัวหน้าเผาแกงโฮะ
อันนี้ผมแจงแค
เดี๋ยวไปดูเมนูสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
วันนี้
เอาลืมเอาน้ำมานี่
ไป
จบเลยเด้อกินน้ำในห้วยเด้อ
หาสถานที่ปักเบ็ดนะครับ
ตอนนี้หัวหน้าเผ่าเรากำลัง เตรียมสถานที่นะครับ
ไป ปักเบ็ด
หวังว่าวันนี้คืนนี้ทุกคนคงอยู่กับพวกเราไปถึง จนวินาทีสุดท้ายของคลิปนะครับผม แล้วไปติดตามชมกันเลยครับ
สูบบุหรี่กันป่ะ
เอาเอาเอา หัวหน้าเขาอย่างเงี้ยพูดอยู่อี
ผมบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้สิบแปดบวกนะครับ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับผม
แล้วกันยุ่งโอ้โหเกือบ
นี่จริงเหมือนกันโอมปังจริงๆเนี่ย
โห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 
ดังไฟอยู่
เริ่มปักให้ไปเลยเว้ย
เอาเลย
อันเอาของให้นายพายเนาะ
อืมเอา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 ของพี่ใส่
ปักเดิน
อันนี้เป็นเหยื่ออะไรครับเนี่ย
เหยื่อครอบจักรวาลครับ
อันนี้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ แต่แม่เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นไส้เดือนของแกงโฮะหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปรอดูครับค่ำคืนนี้
อัศวิน อัศวินตัวแรกนะครับ
นี่นะครับ อาจจะเป็นตัวแรกไปแล้วครับ
พอจมลึกกว่านี่ ฮะ
เออเอาแน่นๆเด้อเออประมาณนั้นกำลังดี
ฝานี่เอาไว้นี่หน่อยเอามาเทียบ
อืม
ใช้อีเลยนะ งามอ่ะ
ตักใกล้กันได้ว่าลูก
เอาไปยิงซื้อ
เนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวจักเนี่ย โอ้โห
เบ็ดทั้งหมดนี้ของเรามีกี่หลังครับ
ก็เขามีตัวได้นี่
เบ็ดทั้งหมดวันนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้าหลังนะครับผม
มันมั่นใจว่า
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดผมผมผม เบิร์ดว่ามา อ่าอ่า
มาเข้าไปแล้ว
มันเห็น นี่นะครับหอยตัวใหญ่มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปจี่กันนะครับ
อันนี้คือวัตถุดิบแรกนะครับ เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวกินโอมากาเสะ
โอมากาเสะ
เอาว่าจะไปไหน ขึ้นต้นไม้บ่ ต้นไม้ เอาข้ามต้นไม้ไปใส่ได้หมดนี่
นี่ก่อน อืมคุณปีว่าจะใช่เลย คุณปีว่ามีคาถาใช้ได้ไหม
นี่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ระหว่างที่เรากำลังรอปลากินเบ็ดนะครับ อันนี้เชฟอมนำเสนอเมนูอะไรครับผม
โอมากาเสะครับ
นี่โอมากาเสะครับผมดูเนี่ยนี่ดูการวิธีการโรย นี่ นี่
โคตรร้อน
โคตรร้อน
เนี่ย
นี่ครับ
ธรรมดาธรรมดา
อันนี้เมนูลงท้องนะครับผมลงท้องไปก่อน
ก็ ปักดินเลยเนาะ
ปักดินปักดิน ปักห่างๆอ่ะ ปักห่างๆปักขึ้นขึ้นขึ้นตรงๆ เออ
เอาด้านนี้ยังก่อนเลย
เอาไปใกล้ๆหน่อยเออ
อืม ใกล้ๆ
นี่ต้องต้องต้องหัวหน้าเผ่านี่ ต้องหัวหน้าเผ่าเองเลยฮะ
เอาย่างเลย เดี๋ยวมันก็สุกเอง
เดี๋ยวมันก็สุกเองนะครับผม
เราก็ต้องย่างไปเรื่อยๆครับ
อยากให้ลูกแชร์
แรกมันหอม
อันนี้หน้ามืดตึบเลยคนนี้มองไม่เห็นเลยคนนี้ เอาละครับผมตอนนี้หัวหน้าเผ่าเรา ได้รายงานมาว่า มีเหยื่อติดเบ็ดแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เรา
นี่นะครับ
ลองดูครับลองดู
นี่อุ้ยงมงมแล้วงมแล้ว
เอาละครับ เอาละครับลองดูครับ
พอ พอเอาเลย
ก็พอดีว่า
เอาเลยเอาเลย
เปิดครับไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะครับตอนนี้โอ้โหไอช่อนครับ
โอ้ช่อนน้อยครับผม
ครับ
จัดมาเลยครับผม
ช่อนครับช่อนครับ เอ้า
นี่นะครับ
ไปถ่ายลงเลย
ไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอที่กองไฟผม นี่นะครับ ปลาช่อนตัวแรกของเรามาละ
มาแล้ว
อมไฟละ โอเคเห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปจี่เกลือนะครับผมตัวนี้ ครับก็เป็นปลาช่อน เผาเกลือครับตัวแรกของคืนนี้ นี่ครับเชฟ อันนี้หัวหน้าเผ่าเรากำลังไปยามเบ็ดอยู่นะครับผม
ได้ท่าน
อันนี้ปลาหลิมสดๆเลยนะครับ
ลงไป
สดๆเลยเพิ่งได้มาจากเมื่อกี้เลยนี่ จากน้ำเลยครับผม เดี๋ยวเราไปรอชิมกันนะครับว่ารสชาติปลาหลิมสดๆนี้รสชาติจะเป็นยังไงพ่อง
ห่วงได้ยัง มีไว้ขี้บุหรี่ปิวใส่เอาไว้ มาได้
มาลงต่ำต่ำ
มาได้ท่าน
หัวหน้าเผ่ามาแล้วครับผม เอาฟืนมาเพิ่มนะครับ
เผาไฟไปเลย
ตอนนี้เพิ่มฟืนเข้าไป
เพิ่มฟืนนะครับ
เอาฟางโป๊กตรงบนบอกมันจะได้หอมๆอ่ะ
ปะโถโถ
เดี๋ยวก็ไหม้หมด
อันนี้ครับ โฉมหน้าเชฟค่ำคืนนี้ของเรา หล่อนะครับเนี่ยถ้าอ้วนๆกว่านี้หน่อยหล่อเลยนะครับเนี่ย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดู
<laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ผมผมไม่ได้เสร็จ
โอ้ตะกี้เอาบุญมาทางใดกัน
เอาละ
ไปปอไปเอาแหน่งมาเดี๋ยวไปลงแหน่งไง
ลงละ คิงจะลงเต้เหรอ
คนเดียวไป
ลงแต่ลงแต่ ปอไปตัวยิ้มไง
ไปลงไป เอาไป
เอากระดาษยาเส้นมาไหม
ไปไปไป
เอากระดาษยาเส้นมาไหมเอา
หอยนี่ก็บ่ะเมาเหมือนกันเนี่ยหอย
เอาหัวนั่นมาด้วย
ฮะ
ฮะ
กำกำเนี้ย ไอ้ หอยเอาอะไรเนี่ย
ลงเจี๊ยบเลย
เอาบ่เอาแล้วครับผม
เอามาจงใส่ไฟไว้เลย ไฟดับเหมือนกัน
หมกไว้ข้างๆอ่ะลองไฟนะ โอ้หัวเข่าหัวเข่านะครับ
กล้องในแนบนี่มาคืนถ่ายโคตรงาม กล้องผมถ่ายมาคืนมาหานี้เหี่ยว
เนี่ยครับพวกคุณจะกินหอย เยอะแยะเลยเนี่ย
หอยมาแล้วครับผม
วางไว้วางไว้ข้างๆกองไฟ
ด้วยเขาก็ไป
เอาไปนะ
นี่วะ
เราต้องวางไว้ข้างๆกองไฟ
เอาคุณปิยวัฒน์ เบสคุณอะ
เนี่ย
ปักไว้ตรงบนพี่สักอันหนู
เดี๋ยวไปเอาไว้ใกล้ไฟก็ดำก็ไหม้นะ
บนพี่ไม่ได้ปักเลย
มาลองมือดู
ใส่นี่แล้วกันเดี๋ยว
ยัง
เลือดเยื่อไหมนะ เอาละครับ
แล้วตอนนี้มันจะ
ไหม้แล้วครับจะไหม้แล้ว
ตานะครับจะไหม้แล้วครับ
เจอวิชากสิณไฟของหัวหน้าเผ่าไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ เป่าทีเดียวปืดเลยครับ
ถล่มนะเนี่ย
ไฟฟ้าในสนามกอล์ฟ เนี่ยตะไคร่ขึงการลูกกอล์ฟ
ฮะ
สนามกอล์ฟเนี่ย
ระวังระวังอันนี้เลย ก็ตกหัว
กว้างไหม กว้างกว่าสนามกอล์ฟนี่
กว้างอ่ะ
แล้วแล้วคลองเส้นนี้มันไปออกไหนเนี่ย ฮะ
โอ้ไปออกไหนวะคลองคลองตอนนี้
โอ้โหนะ
มันไปทะลุไหนเห็นน้ำไหลไปนั่นน่ะ มันน่าจะ มีที่ออก ตามคลองนี่มาก็ได้ รถมากลับรถมาตามคลอง
โอ้มันงามเว้ย ส่งเมื่อคืนที่แสง
สวยอ่ะ
เฮ้ยมอไซค์เข้ามาได้นะเนี่ยถึงนี่เลย
โอ้หางหางเดี๋ยวหางไม่
ตกเบ็ดแล้วเนี่ย
นี่
เบ็ดมาตกอ่ะนะ
แล้วพ่อเดี๋ยวพุกพุกเช้าจะจะมาตีอยู่
ปลาไอ้นั่นแหละตัวข้างในนี้อ่ะวันนั้นโอม น้ำล้น โอมจับไปหลายตัว ปลาปลาอะไรก็ปลาสลิดอ่ะ
อ๋อ
โตเลยขนาดนี้
ว่าตัวตัวเท่ามือเลยเนาะ
จับไปได้นั่น
ผลิตบางบ่อเปล่า
น้ำ
มันเลี้ยเลี่ยมหมามา
แหละ
ก็
เฮ้ยเนาะแหละ
สร้าง
ว้าวแหละ
ปลาดินยากเลย เป็นเกียร์คนกินเคี้ยวเลย
ตอนนี้ปลาย่างก็กินได้อยู่
ใกล้แล้วครับใกล้ละใกล้จะไหม้แล้วครับ <laughs> ใกล้จะไหม้แล้วครับ
นี่ใกล้จะ โอ้วันนี้นะ
ครับผม
ปลาเผาเกลือเดี๋ยวเรามาดูเนื้อก่อนนะครับ
นี่ก่อนเถอะ
นี่ปลาช่อนเผาเกลือของเราค่ำคืนนี้นะครับ
อืม
ควันละอุเลยครับผม
ร้อนครับร้อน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 อืม
เนื้อขาวๆครับ
นะครับ ขอข้าวเหนียวนะครับ
แล้วจอนไหน
อยู่ข้างหลัง
ดูครับดู
นี่ครับ รสชาติเป็นไงครับผม ฮอตครับ นี่ครับ
นี่ใส่ฟ้าไงลูก บอกจิ้มเลย
บอกมา
เดี๋ยวดูพี่เบิร์ดชิมนะครับ
เอาไส้มาเอาไส้มา
โอ้โหพอแล้ว
เบานั่นมาลง
อืม
เป็นไงครับพี่
เนื้อแล้วครับ
นี่ สุดยอดนะครับผม
นี่ฮะ
ต่อไปเดี๋ยวผมจะจะชิมบ้างบ้างนะครับ
แบะ
ผมผมไม่ถนัดช้อนนะครับ
นี่
อันนี้ครับผมจะชิมแล้วนะครับ เอาปลาหายอ๋ออยู่นี่อ๋อผมหยิบผิดอันครับผม อะไรอะไรขอช้อนด้วยครับไม่ไม่ไหวครับร้อนร้อนร้อน
โอ้ยเผ็ด
เอาเมื่อกี้เลยว่าคุณไม่เอาจอใช่ไหมครับ
อ๋อผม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 พูดเล่นครับ ขอเกลือสักหน่อยครับผม นี่นะครับ
เนี่ยผมขออันนี้อันเดียวนะ
หวานเจี๊ยบครับผม
ผมขอละ
เอา
พ่อลำแต่ลำง้าว
เอา
มีแก้มปลา
มันกินปลาผมไปซื้อปิ้นปลาไปแล้ว มันพ่ออย่างเดี๋ยวปลาจะหมด
เดี๋ยวช่วงเช้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟิลตรงนี้นะครับแล้วเราจะมาตีเหยื่อปลอมกันอีกทีหนึ่ง นะครับเราก็เดิน มาเจอนะครับ พ่อเขากำลังไปเอาปลาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ระหว่างกลางทางที่ผมเดินมาเจอนะครับนี่เบ็ดปักที่ท่านทิ้งไว้นะครับ ตัวนี้เลย โอ้ไซส์งามครับผม โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย